สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ก็สวัสดีนะครับวันนี้ ก็หยุดไป 2-3 วันนะครับ หลังจากที่พายุเข้านะครับ โนรูนะครับเข้านะครับ ก็เลยหยุดไปอีกนะครับ 3-4 วันนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มกรีดได้แล้วนะครับ กรีดตอนกลางวันนะครับ วันนี้แดดจ้าดีนะครับ วันนี้ก็หาเห็ดด้วยนะครับ วันนี้กรีดยางด้วย เก็บเห็ดไปด้วยนะครับ ก็จะมีลงให้ดูท้ายคลิปนะครับ กับเห็ดปวกนะครับ เห็ดโคนนะครับ วันนี้ก็กรีดเสร็จไปครึ่งสวนแล้วนะครับ ก็จะกรีดแค่ครึ่งสวนก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณแถวครึ่งนะครับ ก็จะกรีดนะครับ แถวนี้นะครับ แถวสุดท้ายนะครับ พอดีกลับเดินกลับเลยนะครับ กรีดเสร็จแล้วก็ออกจากสวนเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
Okay.
เมื่อเรานะครับหยุดกรีดนานนะครับ ก็ให้กรีดหนาไปเลยนะครับ แต่ห้ามลึกถึงแก่นไม้นะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองหน้านะครับ ทุกคน เราจะกรีดเฉพาะมีดแรกนะครับ ยางก็เป็นมีดที่3นะครับ ที่กำลังกรีดนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ก็ยังกรีดมือเดียวสบายนะครับ มีดก็คมดีนะครับ กรีดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน วันไหนฝนนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ก็กรีดไปเลยครับทุกคน เพราะเรายังมีภาระรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะครับ ออกน้อยก็ยังดีกว่าไม่กรีดนะครับไม่มีรายได้นะครับทุกคน ก็เมื่อไหร่ที่ต้น แห้งนะครับก็ กรีดไปเลยนะครับ กรีดสะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ เต็มเองนะครับ แล้วก็จะได้ขายเองนะครับ นี่นะครับ การ ปักเดือยนะครับ ให้เอียงมีดออกขนาดนี้นะครับประมาณนี้นะครับ พอเวลา เราปักเสร็จแล้วก็ แนบเข้ามานิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องแนบมากนะครับ เอียงมีดนิดหน่อยเพื่อให้ซอยสะดวกสบายนะครับ ตอนที่เรา ปักเดือยนะครับให้เอียงมีดออกเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็บิด ตวัดออกข้างนะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มาดูต้นใหญ่กันบ้างครับ นี่ครับปักลงไปนะครับนี่เอียงมีดออกประมาณนี้นะครับ เอียงออกไปเลยนะครับ แล้วก็ตวัดนะครับ พอเจอน้ำยางนะครับเราก็ แนบ แต่ไม่ต้องแนบชิดนะครับ ให้เอียงมีดนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะได้กรีด ง่ายนะครับ ถ้าเราไปแนบจนเกินไปนะครับมันจะฝืดนะครับ มันจะซอยยากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนปักก่อนนะครับ ปักเดือย ปักลงไปนะครับ นี่ครับ เวลากรีดทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นชิดประมาณนี้นะครับ ซอยมา เป็นไงครับ พอจะเข้าใจไหมครับ ทีนี้ดูต้นเล็กบ้างนะครับ นี่ครับ เอียงมีดนะครับ มันจะเป็นจังหวะของมันเองนะครับ เมื่อเราทำได้เราก็ค่อยเร่งความเร็วขึ้นนะครับ ทำให้เป็นก่อน ทำให้ชินก่อนนะครับ แล้วพอเราชินแล้วนะครับจำสิ่งที่เราฝึกมาขั้นตอนแรกนะครับ พอเราจำได้แล้วนะครับ เราค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นทีละนิดนะครับ การซอยสั้นนะครับ คือทำให้ลดการบาดนะครับ การบาดแก่นไม้นะครับ ซอยสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูต้นสุดท้ายนะครับ ต้นนี้นะครับ จะทำแบบเร็วๆนะครับ นี่ครับ ปักลงไปนะครับ แล้วซอยสั้นๆนะครับ นี่นะครับ เราต้องไม่พะวงในการกรีดนะครับ เพราะว่าเมื่อเรากรีดชำนาญแล้ว มันจะเป็นไปตามระบบของมันเองนะครับ เวลาดึงมีดนะครับ มันจะกรีดสบายกรีดง่ายนะครับ ขอบมีดของเราก็จะเรียบสวยงามนะครับ จะไม่มีบาดแผลนะครับ นอกจากที่ปุ่มตาไม้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะเรามองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเป็นนูนๆแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นตาไม้นะครับ นี่ครับ ที่นูนๆออกมาแบบนี้นะครับ เป็นนูนเป็นปูนออกมาแบบนี้นะครับ เป็นตาไม้แน่นอนนะครับ เราอาจจะรู้นะครับ แต่ถ้าผิวเรียบๆแบบนี้นะครับ บางทีมันก็อาจจะมีตาข้างในนะครับ ตาไม้ นี่นะครับ ทุกคน ตีนเห็ดนะครับ นี่ดูเห็ดครับ เยอะมากนะครับ เก็บก็ยากด้วยนะครับ ข้างในยังอีกเยอะเลยนะครับ เห็ดปวกนะครับ เห็ดโคนนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ พอเวลาหานะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่เดินกรีดยางเจอนะครับ นี่ครับ พอเวลาตั้งใจหาก็จะไม่เจอนะครับ หาเห็ด ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ตาก็จะสอดแนมเข้าไปเห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปเห็ดปวกแล้วกันนะครับ เพราะว่ากรีดยางไปก็เจอเห็ดปวกครับ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฤดูเห็ดปวกครับ ช่วงนี้ครับ ก็จะเจอเห็ดปวกนะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย